ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะคะเนาะ มื้อนี้แม่บ้านกับสิพาพ่อแม่พี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆอยู่ทุ่งนาเนาะค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดแล้วเจ็ดมีนาเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เจ็ดมีนาหกแปดพี่น้องเร็วแล้วใกล้แล้ว มีนาเมษาพฤษภามิถุนาก็ลงนาแล้วเนาะจ้ะเนาะ เป็นยังไงเนาะพี่น้องทางบ้านใดฝนตกแน่เนาะจ้ะคือเย็นดีเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ทางบ้านโพทางโพนพิสัยพี่ก็บ่ตกดอกพ่อแม่พี่น้องตั้งเข้ามาซื่อๆพุ่นน่ะตั้งเข้ากุมุมกุมุมมาสามรอบแล้วมื้อนี้ หมู่บ้านก็บ่ตกเนาะค่ะเนาะ หมู่บ้านก็มืดมาตั้งเข้ามาคือกันพี่น้อง ก็บ่ตก แต่ว่าเห็นตะขาวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเห็นตะขาวพายุแหม ทางบ้านอื่นเนาะพายุถล่มแม้แต่ย่านคักจักว่าลมจะว่าพัดอีหยังแน่ แต่ว่าถ้าตกจั่งซั้นแม่บ้านก็บ่ขอดอกพี่น้องบ่ตกดีกว่าเนาะ เทิงลมเทิงฝน พุ่นน่ะทางในบ้านมืดมาอีกแล้วแดงมาอีกแล้วพี่น้องพุ่นน่ะ ท้องฟ้าแดงจึ่งครึ่งมาอีกแล้ว ต้นผักขี้เหล็กแม่บ้านกำลังใหญ่พี่น้อง ว่าน ว่าสร้างผักขี้เหล็กขาวมาปลูกว่าซั่นพ่อแม่พี่น้อง ก็สิแม่นผักขี้เหล็กแดงล่ะดิเบิ่งทรงแล้ว ผักขี้เหล็กขาวเพิ่นสิบ่เป็น เพิ่นสิบ่เป็นก้านแดงเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นก้านแดง สงสัยจะเป็นผักขี้เหล็กแดง ผักขี้เหล็กหยังก็แซ่บเบิดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นอยู่หลังเถียงเด้อค่ะเด้อบรรยากาศอยู่หลังเถียงนา เอาบรรยากาศดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาก่อนตอนเช้าเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็น คุ้มดอกกระเจียวเนาะค่ะนี่ ยายเพ็ญได้เอาดอกกระเจียวมาปลูก ก็เลยเอาเฟี้ยงมากบไว้ ขยายไปหม่องละเล็กละน้อยแม่จานบ่มีพื้นที่ปลูก พูนพ่อบ้านเลาไถไว้เทิงพู้นก็สิไปปลูกเทิงพู้นนำล่ะค่ะพู้น ปลูกแล้วก็จะเอาเฟี้ยงไปกบคือกันล่ะเทิงคูสาพู้นน่ะ พ่อบ้านเลาไปไถไว้เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าอยู่นี่ได้หดน้ำเด้พ่อแม่พี่น้อง อยู่พุ่นปลูกแล้วก็สิบ่ได้หดน้ำก็สิเลาะๆพุ่นละจ้าก็สิปลูกอยู่เทิงคูสา เดือนเมษปลายเดือนเมษาพฤษภาพุ่นละ เพราะว่าอยู่นี่ได้หดน้ำทุกมื้อเนาะค่ะเนาะนี่อยู่ใกล้ๆน้ำอยู่เทิงพุ่นบ่มีน้ำหดแล้ว เอาเฟียงกบไว้เพิ่น หดน้ำมันค่อยซุ่ม มองหันมีแดดดิพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ฮอดบ่มีฮอดแดด ไป แม่บ้านสิพาไปเบิ่งบรรยากาศอยู่หน้าเถียงเนาะค่ะเนาะ เด็กๆทำอะไรเนาะปอกแลกปอกแลกอยู่ พากันซ่อมรถคุณแตกติ อันนี้ก็เป็นซุ้ม ดอก ซุ้มกระทกโลกนะจ๊ะเนาะ สวรสสวรสสิเป็นหมากให้ยายเพ็ญบ่พี่น้องปีนี้ อันนี้ก็สิเป็นมุมสบายนะจ๊ะ ทางนี้ก็สิเป็นโซนมุมสบายดิพี่น้องมองหันเป็นโซนต้นไม้ต้นไหล โซนมุมสบาย ป๊าดถึงงามแต่พี่น้อง ดอกอันนี้หมู่เจ้าฮู้บ่ว่าเป็นดอกอีหยัง ดอกชัชวาลสีเหลืองเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแหน่งามคักบ่หมู่เจ้าว่า เป็นพุ่มเป็นพวง ป๊าดทางนี้แฮ่งงามคักพ่อแม่พี่น้อง ป๊าดทางนี้แฮ่งงามคัก ดอกชัชวาลเนาะค่ะเนาะ สวยงามมากๆเลย มาทางนี้ก็จะเป็นโซนหน้าเถียงนะจ๊ะเนาะ น้ำก็บกเบิดแล้วพี่น้อง บกเบิดจากป่าไปแล้วน้ำก็ได้ สแล้วเนาะจ้าเนาะมื้อนี้ ยายเพ็ญก็ได้พาพาพ่อแม่พี่น้องย่างชมบรรยากาศอยู่ท้องทุ่งนาเด้อค่ะเด้อ พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน ที่มาเป็นกำลังแรงใจพวกเฮาตลอดมานะคะเนาะ คลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าคลิปหน้าจังว่าพ้อกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ